มีสินมากับเจเจ มีสินค่ะมีสินตัวเองมี YouTube ของตัวเองมีสินต้องกล้าพูดอย่าลืมปิดนอกจากหนูเหรอ เหรอ ถ่ายแล้วเหรอ
โอ้มีนาฬิกาด้วย
ถ่ายแล้วเหรอ
เฮ้ยนาฬิกา G-Shock เหรอนะ
ถ่ายแล้วเหรอ เบบี้จี
โอ้ PPG โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
ขอดูหน่อยถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายอยู่เนี่ย
ขอดูหน่อย
วันนี้
เปิดเลย
อ่ะ
มีสินมาแล้ว
วันนี้พี่หยกก็มากับมีศิลป์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาออกกำลังกายกันนะคะ
ออกกำลังกายเรื่องอะไรไหนออกการออกกำลังกาย
เรื่องขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้า
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวจะพาไปซอยนู้นกันนะคะไปแล้ว
แล้วเราไปไงอาชีพปะ เฮ้ยอย่าปิดหน้าเดี๋ยวมองไม่
พบกับช่องไอชิไอชิอีกแล้วนะคะ พยายามเด็กอ่ะ อย่าลืมติดตามช่องไอชิไอชิด้วยนะคะ
อ่า
และอย่าลืมกด ไลค์ด้วยนะครับกดแชร์กด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าใช่ค่ะ
อ๋อ เริ่มอะไรอ่ะเริ่มทำอะไรกันอ่ะ
วันนี้จะมาสำรวจกัน
ถ่ายหนังสั้นเรื่องไปคิดเรื่อง
ไม่ใช่ มีสิ่งที่เรียกกับไม่ตก ไปแล้ว
ถ่ายอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกแล้ว
กับช่องไอชีว่ากดเริ่มใหม่
อ่ะ
หนึ่งสอง สวัสดีค่ะมาพบกับช่องไอชีไอชีค่ะ เดี๋ยวจะให้มีสินพูดนะคะบอกว่า สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องไอชีไอชีนะครับก่อนอื่นผมอยู่กับพี่หยกนะครับ
ชี้เข้าไปด้วย ชี้เข้าไปด้วยชี้เข้าไปยืนตรงนี้
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
โอเค
ที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับใช่ค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับช่องไอชิไอชิอีกแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
อ่ะ
subscribe ด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆนะคะ
พูดถึงเรื่องโควิดดีกว่า
วันนี้มีซอย3แล้วก็ซอย1ติดโควิดเรียบร้อยนะคะถ้าใครมาบ้านนี้ก็ระวังกันด้วยนะคะใช่ค่ะ
อ่า วิธีป้องกันดีกว่าวิธีป้องกันทำไง
วิธีป้องกันโควิด -19 นะคะล้างมือบ่อยๆไม่ถอดแมสนะคะ
ค่ะ
เครื่องกรองอากาศใช่ค่ะแล้วก็ซื้อพวก เครื่องพ่นนะคะ เดี๋ยวจะพาไป ดูบ้านพวกเราทั้งหมด3คนนะคะ จักรยาน
สวัสดีแล้วสวัสดีแล้วอ่ะ
ไอชิไอชินะคะ
ไป เราจะพาไปไหน
วันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราทุกคนนะคะโอเคครับวันนี้นะคะจะพาไปแนะนำบ้านพวกเรา
อ่ะ
ทั้งหมด3คน
แนะนำชี้ป่ะ
เอาเลยนะครับ บ้านหลังแรกนะคะเป็นของไอ
ระวังระวังระวัง
พวกเรานะคะจะ
เบรกเบรก อ่ะไปบ้าน
สินค้าผมชื่อมีสินครับ
อ่ะ นี่บ้านมีสินอ่ะไป
สวัสดีครับผมชื่อมีสินครับนะคะ
อ่ะไป
เดี๋ยวผมจะมาชมดูบ้านผม
<laughs> สวัสดีครับ มีสิน
มาบ้านของผมนะครับ บ้านของผมนะครับ มาช่วยดูกันนะครับบ้านของผมมีรถเบนซ์คันใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ ผ้าเน่าด้วยอันนี้คือผ้าเน่าของน้อง
เข้ามาดูบ้านพี่มีสินเร็ว
แล้ว ก็จานนะครับ
โอ้โห
เอาไว้เล่นแบบพ่อสุนัข ท่านผู้ชมเคยดู
เยอะจริงๆแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไรอีก อุ้ยมีเด็กผ่านมา
จากนั้นนะครับในบ้านก็มีที่นอนแล้วก็หอยนะครับ
โอเค
โทรศัพท์อมองอัพเมื่อกี้นะไป นี่
ชี้เอาไงต่อ ชี้งงอ่ะ บ้านพี่พีสินมีรถเบนซ์ด้วยนะดูดิ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
อ่ะ ชี้ข้ามาระวังน้องนะ
ในบ้านเป็นประมาณนี้นะคะรกมากเลยนะคะแล้วอีกฝั่งก็คือมีปลาด้วยค่ะ
โอเคอ่ะ มีปลาด้วยโอเค
ตามมาตรงนี้เลยพาไปแนะนำเพื่อนชื่อกะเพรานะคะ
ไปแล้วจักรยานเราไม่เอาไปเหรอ
แต่